สวัสดีครับ เพื่อนๆสื่อมวลชนรักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพวกเรามากๆนะครับ ที่ให้กำลังใจผมอย่างเต็มที่มากันเยอะเกินกว่าที่ผมคิดไว้เลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาพูดคุยกับพวกเราหลังจากที่ปิดมือถือนะครับ ไม่ได้ติดต่อพวกเราเลยเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อยากจะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยถึง 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกอยากอธิบายให้พวกเราทราบนะครับ ถึงที่มาที่ไปว่าวันละทำไม AIS ถึงไปเข้าประมูลนะครับ ด้วยมูลค่าเงินถึง 75,654 ล้านบาท อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ และข้อที่ 2 ก็คือว่าหลังจากที่เราประมูลได้มานะครับ เราจะทำอะไรต่อไปนะครับ กับคลื่นความถี่ 900 อันนี้นะครับ ก็คงเป็น 2 เรื่องหลักๆ ที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะครับ ผมขอเริ่มต้นจากการที่ AIS เนี่ยเข้าไปประมูลที่ 75,654 ล้านบาท มันมีหลากหลายคำถามมากนะครับว่า AIS เนี่ยไปเข้าประมูลครั้งเนี่ยนะครับ ราคาแพงหรือเปล่า แพงหรือเปล่า ทำไม AIS ถึงเอาลักษณะอย่างนี้นะครับ อยากให้พวกเราลองทบทวนนะครับ ว่าสิ่งที่ AIS เองเนี่ยต้องการคืออะไรนะครับ แล้วที่มาที่ไปของตัวเลขเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะครับ พวกเราคงทราบดีนะครับว่า AIS เนี่ยเป็นผู้ให้บริการลูกค้าด้วยคลื่น 900 มาในสัญญาสัมปทานกับองค์การโทรศัพท์มาเป็นระยะเวลา 15 ปีนะครับเรามีลูกค้านะฮะกว่า 40 ล้านเลขหมายนะครับในณวันที่เราไปเข้าประมูลเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเรายังเหลือลูกค้าในระบบของเราเนี่ยอีกหลายแสนนะครับและยังมีลูกค้าที่จะต้องโรมมิ่งนะอีกหลายล้านนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ AIS เองเนี่ยมีความต้องการคลื่น 900 เนี่ยอย่างเต็มที่และทุกๆคนในอุตสาหกรรมนี้นะครับก็คิดอยู่ตลอดเวลานะครับว่า AIS เนี่ยจะเป็นตัวเต็งและจะเป็นคนซึ่งไปคว้าเอาคลื่น 900 นั้นมานะครับแต่จากการประมูลมาราธอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยพวกเราก็คงจะเห็นนะครับราคาเนี่ยมันไล่ขึ้นไปจนไม่หยุดนะครับไม่มีหยุดเลยนะครับในที่สุดนะครับ AIS เองเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับหยุดนะครับที่ราคานะครับ 75,900 กว่าล้านบาทถ้าพวกเราจำได้นะครับ เราหยุดที่ตรงนี้นะครับเหตุผลที่หยุดที่ตรงนี้เพราะอะไรอย่างที่เรียนนะครับว่า AIS เองเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทุกครั้งของการทำอะไรก็ตามนะครับเราทำตามหลักการทุกอย่างเรามีการคำนวณนะฮะอย่างชัดเจนว่านะครับว่าถ้าเราจะได้คลื่นตรงนี้มาเพื่อจะทำธุรกิจเพื่อจะให้บริการลูกค้าเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ที่เราคิดว่าจะเหมาะสมและสมควรนะครับและตัวเลขตรงนี้ก็ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการของบริษัทนะครับก็คือบอร์ดของบริษัทนี้เองนะครับเราก็ถือตัวเลขนี้ไปเราพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่หยุดนะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าราคาก็อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้อาจจะถลายขึ้นไปถึง 80,000 ล้านหรือยังไงก็ตามเพราะมันไม่มีสายที่จะหยุดเลยนะครับในเมื่อเกิน limit ของเราที่ 75,900 ล้านบาทนะฮะเราก็ออกมานะครับออกมาเมื่อเราออกมาเกมก็เลยหยุดนะครับอย่างที่พวกเราทราบนะครับก็มีได้ไป2รายนะครับหลังจากนั้น AIS เองก็บอกทุกๆคนนะครับว่าเมื่อวันที่เราไม่มีคลื่น900เราจะดูแลลูกค้าอย่างไรผมบอกพวกเราตลอดเวลานะครับว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรามีวิธีดูแลลูกค้าของเรานะครับเรามีคลื่น 2001 อยู่ในมือนะครับเราจะลงทุนขยายคลื่น 2001 เนี่ยให้กว้างไกลนะครับเทียบเท่ากับคลื่น 900 และสามารถรองรับลูกค้าของเราได้ ระหว่างที่ลูกค้ายังใช้มือถือ 2G อยู่นะครับเราเองก็จะไปโรมมิ่งกับ DTAC พวกเราคงจำได้นะครับระหว่างนี้เราก็จะมีการนำเครื่อง 3G และ 4G ไปให้กับลูกค้า 2G เรานะครับที่ยังไม่มีเครื่อง 3G และ 4G มาใช้แผนการต่างๆทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับก็เป็นไปตามแผนของเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งนะครับ รายผู้ประมูลรายหนึ่งนะครับไม่มาชำระนะครับในคลื่นล็อตหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสของ AIS ที่จะเข้าไปเอาคลื่น 900 นี้มาแต่แน่นอนนะครับการที่เราจะไปเอาคลื่นใดๆเนี่ยมันต้อง based on ความ ถูกต้องความสมเหตุสมผลทางธุรกิจเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าอยากได้เท่าไหร่ก็ต้องเอานะครับนี่คือเหตุผลถ้าพวกเราตามข่าวก็คงจะเห็นว่าทันทีที่แจ๊สไม่มาชำระเงินเราเองได้มีการเสนอนะครับไปยังทางกสทช.ว่าเรายินดีนะครับที่จะไปรับคลื่นตัวนี้นะครับด้วยราคาที่ 75,654 ล้านบาทนะครับภายใต้เงื่อนไข 1 2 3 อย่างซึ่งเราต้องขอเงื่อนไขตรงนี้เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถ้าพวกเราจำมาได้เงื่อนไขในขณะนั้นก็มีเพียงแต่ว่านี่คือเจตจำนงข้อเสนอของเราเราต้องผ่านคณะกรรมการบริหารของเราเหมือนกันนะครับเราต้องขอกสทช.ขยายเยียวยาให้กับลูกค้าของเราก่อนเราต้องทำอะไรต่างๆเราบอกเขาไปหมดนะครับซึ่งกสทช.เองเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอเข้าไปแต่ว่าไม่สามารถนะครับที่จะจัดสรรคลื่นมาให้เราได้โดยตรงกสทช.เองนะครับก็ได้นำเสนอไปทางรัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เมตตาได้กรุณานะครับออก มาตรา 14 ใช้อำนาจของท่านในการที่จะให้เปิดประมูลนะครับให้เร็วขึ้นจากแผนเดิมของกสช.นะฮะวันนี้เราก็ไปเข้าประมูลนะครับและตัวเลขที่เราประมูลมาได้อย่างที่พวกเรารู้นะครับก็คือ 75,654 ล้านบาทก็เป็นตัวเลขเดียวกับเป็นตัวเลขที่เราได้เสนอไปนะครับงั้นจะถามว่าแพงหรือถูกไหมนะครับ ผมอยากบอกว่าเป็นตัวเลขนะครับซึ่งต่ำกว่านะครับที่เราเคยเดินออกมาจากการประมูลคือ 75,000 นะครับ900 กว่าล้านบาทนะครับงั้นไอ้ตัวเลขตัวนี้คงไม่ต้องมาเดานะครับว่าทำไมเราไปเอาเพราะเราเคยอยากเอาด้วยตัวเลขที่สูงกว่านี้เมื่อมันต่ำกว่าก็เป็นโอกาสของเราที่จะเอาเข้ามานะครับส่วนไอ้แพงหรือไม่แพงเนี่ยผมเคยเรียนทุกท่านแล้วนะครับว่ากติกาบ้านเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะคลื่นเนี่ยเขาตั้งใจไว้แล้วว่าราคาเนี่ยจะไม่มีต่ำกว่านี้นะครับเหตุผลคือว่าทุกคนคงได้ฟังนะครับว่าท่านเลขาธิการของกสช.พูดอยู่ตลอดเวลานะครับว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะฮะถ้าไม่มีใครเอารอบนี้อีกปีหนึ่งมาประมูลราคาก็ไม่ต้องต่ำกว่านี้เมื่อราคาไม่ต่ำกว่านี้นะครับ AIS เองเนี่ยเอาวันนี้ไม่ดีกว่าเหรอแทนที่จะรอไปอีก1ปีแล้วค่อยเอาในราคาเดียวกันนะครับนี่คือเหตุผลที่มาที่ไปของ AIS ว่าทำไมเราถึงเข้าไปรับเข้าไปประมูลหวังว่าทุกท่านนะครับท่านผู้สื่อข่าวคงเคลียร์นะครับว่าทิศทางของเราเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจว่าอยากแล้วเข้าไปเอาไม่ใช่นะครับทุกอย่างมีเหตุมีผลเป็นความต้องการทางธุรกิจนะครับการตัวเลขต่างๆก็ถูกคำนวณมาอย่างถูกต้องครบถ้วนและก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้อธิบายไปนี่คือเหตุผลที่ว่าวันนี้ AIS จึงเข้าไปประมูลและได้ไลเซนส์ได้ใบอนุญาตนี้ออกมานะครับนี่คือข้อที่1 ข้อที่ 2 ที่สำคัญกว่า เมื่อเราเอาเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเอาตัวนี้มาทำอะไรนะครับ ผมอยากสรุปกับพวกเราเป็น 3 ประเด็นหลักๆนะครับ สิ่งที่ AIS ได้คลื่น 900 มานะครับ AIS เองเนี่ยครับคงได้ประโยชน์หรืออยากทำกับไอ้คลื่นเนี่ย3ประการ ประการแรกแน่นอนนะครับ พอเราได้คลื่น 900 นี่มานะครับ เราย่อมที่จะทำให้ธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจทาง mobile และมีความต้องการในการใช้คลื่นความถี่อยู่อย่างมากเนี่ยครับ แข็งแรงมากยิ่งยิ่งขึ้น วันนี้หลังจากได้คุยกับท่านผู้สื่อข่าวทุกคน ผมจะคุยกับพนักงานของเรานะครับ ผมบอกพนักงานแล้วนะครับว่าวันนี้เราได้คลื่น 900 มา เราเหมือนมีอาวุธชั้นเลิศนะครับ เรากำลังจะติดปีกนะครับ ที่จะบินไปได้กว่าไกลกว่า พวกเราคงได้ยินผมพูดอยู่ตลอดเวลานะครับว่าแกนในการทำงานของ AIS เนี่ยในยุคใหม่ของ Mobile Data เนี่ยนะครับ เราจะยึดเน้นอยู่ 4 ประการ ก็คือ 1 นะฮะ เราต้องมี Best Network นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเราเน้นมาตลอดตั้งแต่ 25 ปีที่ผ่านมานะครับ เข้าสู่ปีที่ 26 ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่จะต้องมี Network Quality ให้ดีมากๆยิ่งขึ้นนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Best Application อันนี้อาจจะต่างกับยุค 2G นะครับ เพราะว่าในยุค 3G 4G คุณมี network ดีอย่างเดียวไม่พอนะครับจำเป็นจะต้องมีแอปพลิเคชันหรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะมาช่วยเสริมการใช้ network ของคุณให้มีประโยชน์มากๆยิ่งขึ้นนะครับ อันที่ 3 ก็คือ Best Service อันนี้คือหัวใจและเป็น Key Differentiate ของ AIS จริง ๆ นะครับ ที่มีความแตกต่างกับคู่แข่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็คือเรามี Service ที่เป็นเลิศอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่า Contact Point ไม่ว่า Call Center ไม่ว่าที่ที่ไหนๆ Service ของเราต้องเป็นเลิศที่มีความแตกต่างกับคู่แข่งแน่นอนนะครับ และที่ 5 ก็คือ Best People ที่ผมเคยอธิบายพวกเราไปตลอดเวลาว่า เราไม่ใช่หมายความว่าเราเนี่ยเป็นคนดีคนเก่งที่สุด แต่เราตั้งใจที่จะทำให้คนของเราเนี่ยเป็นคนดีและเก่งที่สุดที่จะดูแลลูกค้าของเราให้ได้งั้น 4 แกนเนี่ยเราก็ยังยึดมั่นงั้นการได้ 900 มาในวันนี้ จะทำให้ 4 แกนของเราตรงนี้นะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แข็งแรงมากยิ่งขึ้นอย่างไร network ที่เราเคยดีอยู่แล้วนะครับ เราจะดียิ่งขึ้น network ที่เราเคยเร็วอยู่แล้วนะครับ เราจะเร็วยิ่งขึ้น network ที่เราเคยใช้รองรับในเรื่องต่างๆ ได้ดีอยู่แล้ว เราจะทำให้มัน smart หรือเท่มากขึ้นนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจินตนาการง่าย ๆ วันนี้มีงาน Digital Thailand ที่ศูนย์สิริกิติ์พวกเราไปดูนะครับ เราได้1,800มาเพียงไม่กี่เดือน เราได้ 2001 มาไม่กี่เดือน เราสามารถ launch 3G ตอน 2001 ได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถ launch 4G บน 1,800 ได้อย่างรวดเร็ว วันนี้เราเป็นรายแรกนะครับ ที่อัปเกรดเทคโนโลยี 4G เป็นเทคโนโลยี 4.5G และสามารถทำ commercial ได้อย่างเต็มภาคภูมิใจนะครับ วันนี้speed ของ network ของเรานะครับ สามารถไปได้ไกลถึง1 gigabit per sec เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ในตลาดในวันนี้นะครับอยู่อย่างมากก็คือ 400 500 เมกะบิต per sec ไปลองจิ้มดูนะครับที่ศูนย์สิริกิติ์ นี่ถ้าหากว่าเราได้ 900 มาเป็นอาวุธของเราเพิ่มเติม ติดปีกของเราเพิ่มเติมงั้นไอ้สิ่งที่เราเคยทำได้วันนี้1 gigabit per sec นะครับ มันจะ เร็วขึ้น มันจะดีขึ้น และมันจะ smart ขึ้นแน่นอน นี่คือสิ่งที่เป็นประการแรกนะครับจะทำให้ AIS เนี่ยมีความมั่นคงและขอให้มั่นใจนะครับ เราจะ ยิ่งทำให้ความเป็น leadership ความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมตรงนี้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอน นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2สำคัญมากกว่าเรื่องของบริษัท ก็คือตัวลูกค้านะครับ คือตัวผู้ใช้บริการ คือตัวคนไทยทุกคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยอันนี้ ต้องยอมรับนะครับว่า อุตสาหกรรมโทรคมนาคมอย่าง AIS หรืออย่างคู่แข่งของเราเองนะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ให้บริการในเฉพาะโทรศัพท์ หรือการติดต่อสื่อสารเท่านั้นเอง แต่เป็นอุตสาหกรรมที่จะไปเปลี่ยน วิถีชีวิต การใช้ชีวิตของคนเราได้อย่างมากมายในโลกของยุคดิจิทัลอันนี้นะครับ วันนี้เราได้ 900 ตรงนี้มา เราจะยิ่งทำให้นะครับ การใช้ชีวิตของคนไทยเราเนี่ยนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตของคนไทยเราเนี่ยครับ มีประสิทธิภาพมากมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ผมฝันก็คือ เราเคยมีคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้ในอดีต 25 ปี AIS เป็นรายแรกนะครับ ที่ได้เอาคลื่น 900 นี้มาให้บริการโทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารด้าน Voice เรามีโฆษณาที่ทำให้ชาวดอยชาวเขาสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ถ้าพวกเราอยู่ในยุคนั้นจะจำได้นะครับ เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วนะครับ วันนี้ AIS ได้คลื่น 900 มา เรามีแรงบันดาลใจอย่างมากนะครับ ที่จะทำให้คนชาวดอยชาวเขาเนี่ยครับ เล่น mobile internet ให้ได้ เราพยายามจะลดช่องว่างที่เรียกว่า digital divide ของคนไทย ระหว่างคนในเมืองกับคนต่างจังหวัด ให้สั้นลงแคบลงมากที่สุด จะให้เขามีโอกาสเข้าถึงเรื่องของการศึกษา จะให้เขามีโอกาสเข้าถึงเรื่องของสาธารณสุข จะให้เขามีโอกาสทำอะไรต่างๆ ที่คนเมืองเขาทำนี่คือวัตถุประสงค์ที่ว่าทำไมเราถึงอยากเอา 900 ตรงนี้มานะครับ เพื่อจะทำเรื่องพวกนี้ให้เกิดขึ้นและเป็นจริง สิ่งสำคัญในข้อนี้ก็คือว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาเอาขึ้น 900 มา ผมกล้าเคลมได้ว่าการที่ AIS เอาเข้าไป ประมูลเอาขึ้น 900 มาเนี่ย ผมใช้คำพูดอยู่ตลอดเวลานะครับว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ AIS เนี่ยผมใช้คำว่า reset ในภาษาอังกฤษ ถ้าพูดเป็นไทยๆก็คือว่าเราเป็นผู้ไปจุดกดปุ่ม ให้มันยุติความวุ่นวายในเรื่องของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม ซึ่งวุ่นวายมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว พวกเราติดตามข่าว พวกเราไม่สู้ข่าว รู้ตลอด รู้อย่างลึกซึ้ง อาจจะงงๆในสิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวซิมจะดับไหม นะเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมี MOU เดี๋ยวมีอะไรเยอะแยะ มัน Amazing Thailand จริงๆ ในเรื่องโทรคมบ้านเรา วันนี้ผมเชื่อว่าการที่เราไปเอา license มานี่ครับ มันหยุดทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างมันจะเข้าสู่ปกติ ทุกคนจะกลับเข้าไปทำมาหากินในวิถีทางของวงการโทรคมนาคมกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นลูกค้า 2G ของ AIS ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ว่าจะดับหรือไม่ดับนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับลูกค้า 2G ผมยังยืนยัน อยู่กับตลอดเวลานะครับ ผมอยากจะยกระดับของเขาให้ไปสู่ 3G ให้ไปสู่ 4G อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนั้นคือเทคโนโลยีที่เราอยากทำให้เขาเนี่ยได้ใช้นะครับ เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อเขาจริงๆ อันนี้คือข้อที่ 2 มองถึงข้อที่ 3 เหนือไปกว่าผู้ใช้บริการ เหนือไปกว่าลูกค้า ผมมองถึงประเทศครับ ถ้าพวกเราติดตามเทคโนโลยีในปัจจุบัน เราจะพบว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องของ mobile อยู่ตลอดเวลา mobile centric มันเป็นโลกของ mobile everything is mobility everything is mobile แต่ผู้ชำนาญการในโลกของดิจิตอลพวกเราคงรู้ดีกว่าผม เพราะติดตามข่าวสารมาตลอดเวลา ในอีก 5 ปีต่อไป นับตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2 ปี 2020 เนี่ยนะครับ โลกกำลังจะ move ไปสู่เรื่องของ everything is digital นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่ใช่ mobile หรือโทรศัพท์มือถือเท่านั้น ทุกอุปกรณ์นะฮะที่เชื่อมโยงหรือสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยมันจะกลายเป็น Internet of Things ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการได้คลื่น 900 มาในวันนี้นะครับ มันหมายถึงอนาคตนะครับในอีก 5 ปีข้างหน้า ในอีก 15 ปีข้างหน้าที่เราได้ license มา เพื่อจะเตรียมตัวเข้าสู่โลกของ Internet of Things ได้อย่างเต็มที่ อันที่จริง 3-5 ปี ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ด้วยคลื่น 2001 ของเรา ด้วยคลื่น 1,800 ของเรา บวกกับคลื่นที่เราจะคุยกับ TOT อยู่เนี่ยนะครับ มันเพียงพออย่างที่ผมยืนยันกับพวกเราตลอด แต่การได้ 900 มา นอกจากติดปีกเรื่องความแข็งแรงในข้อ 1 นอกจากช่วยให้ผู้ใช้บริการในข้อ 2 แต่ข้อ 3 ยังช่วยการวางรากฐานให้กับประเทศได้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ วันนี้พวกเราคงได้ยินนะครับ รัฐบาลประกาศเรื่อง Digital Economic อย่างเต็มที่ตลอดเวลา เรามีงาน Startup Thailand เมื่อเดือนที่แล้ว เรามีงาน Digital Thailand ในอาทิตย์นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลพูดชัดเจนนะครับ ต้องการที่อยากให้มี Infrastructure ที่ดีเพื่อจะรองรับในเรื่องของ Digital Economic ให้ได้ AIS วันนี้ได้คลื่น 900 มา เราพร้อมที่จะลงทุนเพื่อจะรองรับในอนาคตในโลกของ Internet of Things ที่จะเกิดขึ้นในอีก 5 ปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่จะทำให้นะครับภาครัฐประเทศไทยได้ประโยชน์จากตรงนี้ ผมไม่พูดถึงนะครับเงินจากการประมูลที่รัฐบาลสามารถนำไปพัฒนาประเทศได้จากปัจจุบันทันด่วนนะครับ แต่เรามองไปถึงในระยะยาว 5 ปี 10 ปี นี่คือสิ่งที่ 3 ข้อนะครับที่ทำไม AIS ถึงเข้าไปนะครับ ทั้งเพื่อบริษัท ทั้งเพื่อลูกค้าและคนไทย ทั้งเพื่อประเทศชาติของเรานะครับ สิ่งต่างๆ ทั้งหลายทั้งสิ้นนะครับ สรุปง่ายๆทั้ง 3 ข้อนี้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าเราเนี่ยต้องเข้ามาช่วยกันนะครับ เพื่อจะผลักดันประเทศของเราให้ไปข้างหน้าให้ได้ เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสนะครับ ได้ไป ดินเนอร์กับ ท่านรัฐมนตรีอุตตมะ ท่านรองนายกสมคิด ท่านเองอยู่บนโพเดียม ท่านพูดชัดเจนนะครับว่า ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุค digital economic ถ้าประเทศไทยนะครับไม่รองรับไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่ดันประเทศในทุกอุตสาหกรรมดิจิทัลเนี่ยเราจะแข่งขันไม่ได้ วันนี้ AIS ได้คลื่น 900 มา เราพร้อมที่จะสนับสนุนรัฐบาลในเรื่องพวกนี้อย่างเต็มที่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆสื่อมวลชนทุกๆคนจริงๆนะครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจเรามาตลอดเวลา โดยเฉพาะในยามที่ ยากลำบากนะครับ ไม่มีคลื่น 900 ตบตีซ้ายขวาเต็มที่นะครับ ก็ยังมีกำลังใจมาตลอด ผมต้องขอบคุณนะครับกสทช.นะครับ ดิ้นรนมายังไงก็ตามนะ ก็สามารถทำให้มาถึงวันนี้ลุเรื่องไปได้ ที่สำคัญต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ได้ออกมาตรา 44 นะครับ โปรเทคลูกค้าของเรานะครับ ให้มีการประมูลที่สั้นและกระชับขึ้น ทำให้ประเทศได้ประโยชน์จริงๆ แทนที่จะต้อง late และ delay ต่อไปนะครับ และที่สำคัญก็คือผมต้องขอบคุณลูกค้าผมทุกๆคนนะฮะที่ยังรอเรานะครับ แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคบ้างอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เคยทิ้งเราไปนะครับ และสิ่งที่เราอยากให้คำมั่นสัญญากับทุกๆคนเลยนะครับ ก็คือว่านับจากนี้ต่อไปนะครับ AIS นะครับ พร้อมแล้วนะครับ เรามั่นใจว่าเมื่อเราได้คลื่น 900 มา เราจะแข็งแรงที่สุดนะครับ และเราจะสามารถนำพา สิ่งที่เรียกว่า Infrastructure ที่ดีที่สุดของประเทศไปให้กับผู้ใช้บริการของเราได้แน่นอน ผมอยากบอกนะครับว่าพวกเราอยากคืนความสุขให้กับประชาชนในสายโทรคมนาคมจริงๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณพี่สมชัยเป็นอย่างสูงค่ะค่ะ และนี่คือความตั้งใจของชาว AIS นะคะ จริงๆห้องนี้เราผ่านการแถลงข่าวมาหลายครั้ง ที่ผ่านๆมาเรามักจะพูดถึงเรื่องที่มันยังไม่ค่อยได้เดินไปข้างหน้า แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่เดินไปข้างหน้าตามที่พี่สมชัยบอกนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ได้กรุณาติดตามแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการเดินไปข้างหน้าของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมวันนี้เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปลายปี จากวันนี้จะมีแต่เรื่องที่ไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็ชาว AIS ทุกคนสัญญาว่าเราจะทำให้คลื่นที่ได้มาเนี่ยพัฒนา digital infrastructure แบบที่พี่สมชัยบอกแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่เป็นกล้องทีวี เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ที่ตรง backdrop ด้านนู้นนะคะแล้วก็ ช่วงนี้นะคะ